สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกสถานการณ์การเมืองไทยล่าสุดเลยนะครับ วันที่ 9 กันยายน 2568 ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ อ้างอิงจากรายงานข่าวกรองฉบับหนึ่ง ชี้ว่ารัฐบาลผสมของคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยกำลังเผชิญภาวะที่เรียกว่าเสถียรภาพต่ำมาก
ใช่ค่ะ เรียกว่าเปราะบางเลยก็ได้ ภารกิจเราวันนี้ก็คือมาดูกันว่าอะไรคือปัจจัยเบื้องหลังจริง ๆ ที่ทำให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ ซึ่งต้องบอกว่าตำแหน่งนายกของคุณอนุทินตอนนี้ค่อนข้างสั่นคลอนอย่างหนักนะคะ จากประเด็นทางกฎหมายหลักๆ เลย2เรื่องใหญ่ ๆ ที่สำคัญมาก
ๆ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะปมแรกกันเลยไหมครับ เรื่องคดีที่ดินเขากระโดงที่บุรีรัมย์ เรื่องนี้เหมือนจะซับซ้อนกว่าแค่ข้อหาบุกรุกที่ดินรถไฟธรรมดาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือแม้ศาลฎีกาจะชี้แล้วว่าเป็นที่ดินของรัฐนะคะ แต่มันมีประเด็นเชื่อมโยงไปถึงตระกูลชิดชอบ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือเรื่องข้อกล่าวหาด้านจริยธรรม สมัยที่คุณอนุทินเป็นรมว.มหาดไทย ซึ่งตอนนั้นก็กำกับดูแลกรมที่ดินโดยตรงเลย
อ๋อครับ แล้วเห็นว่า DSI ก็กำลังเข้ามาดูเรื่องนี้ด้วย
ถูกต้องค่ะ ล่าสุด DSI กำลังพิจารณาว่าจะรับเป็นคดีพิเศษหรือเปล่า ซึ่งอันนี้น่าจับตามาก เพราะว่าผลของคดีเนี่ยตามที่ข้อมูลวิเคราะห์นะคะ มันอาจจะไม่ได้จบแค่เรื่องแพ่งหรืออาญา แต่มันอาจจะกระทบไปถึงคุณสมบัติการเป็นนายกรัฐมนตรีของคุณอนุทินเลยก็ได้ค่ะ
โหเรื่องใหญ่จริง ๆ ครับ แล้วเหมือนกับว่าพอเรื่องแรกยังไม่ทันจาง เรื่องที่สองก็เข้ามาอีก เรื่องหัวเลือกสวปี 67
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ก็ร้อนแรงไม่แพ้กันเลย ข้อกล่าวหามาจากกกต.โดยตรงเลยนะคะ
ครับ รายละเอียดที่กกตกล่าวหาคืออะไรครับ พอจะเล่าได้ไหม
หลักๆก็คือกล่าวหาว่าผู้บริหารระดับสูงของพรรคภูมิใจไทยนะคะ มีทั้งชื่อคุณอนุทิน คุณเนวินด้วย ว่ามีการแทรกแซงการเลือกสวแบบว่ามีการจัดตั้งหรือว่าชี้นำการลงคะแนนอะไรทำนองนั้นนะคะ
และทางกกตเขาดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับ
ก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ มีการออกหมายเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องไปให้ข้อมูลแล้วด้วย
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ถือว่ารุนแรงมากนะคะ เพราะว่าเดิมพันสูงสุดเลย ก็คืออาจจะนำไปสู่การยุบพรรคภูมิใจไทยได้
ยุบพรรคแกนนำรัฐบาลเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้าผิดจริงตามข้อกล่าวหานะคะ
โห หนักหน่วงจริง ๆ ครับ แล้วทีนี้ท่ามกลางมรสุมสองลูกใหญ่นี้ บทบาทของผู้เล่นอื่นๆล่ะครับ โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยที่ตอนนี้เป็นฝ่ายค้านอยู่
อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆค่ะ แหล่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยชี้ว่าพรรคเพื่อไทยถึงแม้จะเป็นฝ่ายค้านนะคะ แต่กลับมีอำนาจต่อรองสูงมาก เหมือนกับว่ากลุ่มชะตารัฐบาลชุดนี้ไว้ได้เลย
เป็นฝ่ายค้านแต่กุมอำนาจต่อรอง ยังไงครับ พอจะขยายความได้ไหม
ก็มีการวิเคราะห์นะคะว่าคดีความต่างๆ ที่คุณอนุทินเจออยู่ตอนนี้ มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายเพียวๆ แต่อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองก็ได้ค่ะ เหมือนเป็นไพ่หรือเป็นดาบที่ขั้วอำนาจเดิม โดยเฉพาะเพื่อไทยถือไว้ อาจจะเพื่อควบคุมทิศทาง หรืออาจจะรอจังหวะเหมาะๆในการเปลี่ยนแปลงก็ได้ค่ะ
ฟังดูเหมือนเพื่อไทยกำลังเล่นเกมยาวรอจังหวะอยู่อย่างนั้นหรือเปล่าครับ แล้วรัฐบาลคุณอนุทินเหรอครับพอเจอแรงกดดันแบบนี้มีวิธีรับมือยังไงบ้าง
สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ คือความพยายามจะสร้างฐานความนิยมมาชดเชยหรือมาค้ำจุนนะคะ รัฐบาลกำลังเร่งเครื่องนโยบายประชานิยมเต็มที่เลย โดยเฉพาะการเอาโครงการคนละครึ่งกลับมาอีกครั้ง เห็นว่าจะเริ่มเดือนตุลาคมนี้
อ๋อ คนละครึ่งกลับมาอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ตีความได้ว่าเป็นการพยายามสร้างเกราะป้องกันทางการเมือง สร้างการสนับสนุนจากประชาชน เพื่อลดผลกระทบจากเรื่องคดีความหรือเรื่องความชอบธรรมที่กำลังถูกตั้งคำถามอยู่นะคะ
แต่การเร่งคนละครึ่งนี้มันจะช่วยได้จริงๆเหรอครับ ในเมื่อปัญหาหลักๆ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องคดีความที่ยังไม่เคลียร์เลย
ก็นั่นน่ะสิคะมันก็เป็นคำถามเหมือนกัน แล้วนอกจากนี้มันก็ยังมีปัจจัยซ้อนๆอื่น ๆ อีกที่ทำให้สถานการณ์มันซับซ้อนขึ้นไปอีก
มีอะไรอีกครับ
ก็มีเรื่องสถานะทางกฎหมายของคุณทักษิณชินวัตรนะคะ ที่ยังคงต้องจับตาทั้งประเด็นเรื่องการพักโทษนอกโรงพยาบาล หรือที่เรียกกันว่าชั้น 14 แล้วก็เรื่องการเดินทางออกนอกประเทศครั้งล่าสุด ที่ก็ยังเป็นประเด็นที่คนสนใจ แล้วก็สร้างความไม่แน่นอนทางการเมืองอยู่เรื่อยๆ
อืม ครับ เรื่องคุณทักษิณนี่ก็ยังเป็นตัวแปรสำคัญเสมอ
นอกจากนั้นก็มีประเด็นเรื่องต่างประเทศที่ละเอียดอ่อน อย่างเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลกับกัมพูชา ที่อยู่ภายใต้ MOU ปี 2544 นะคะ เรื่องนี้ก็ยังคาราคาซังอยู่ ซึ่งการจะจัดการเรื่องละเอียดอ่อนแบบนี้ได้ มันต้องอาศัยรัฐบาลที่มีเสถียรภาพสูงพอสมควรเลยค่ะ
โอ้ฟังดูแล้ว ปัจจัยรุมเร้าเยอะมากจริง ๆ สรุปแล้ว ภาพรวมตอนเนี้ยคือการเมืองไทยเปราะบางมาก ๆ เลยนะครับ นายกอนุทินก็เจอความเสี่ยงทางกฎหมายแบบสุดๆสองด้านเลย ทั้งเรื่องที่ดินเขากระโดง ที่อาจจะกระทบคุณสมบัติโดยตรง แล้วก็เรื่องฮั้วสว ที่อาจจะไปถึงขั้นยุบพรรคแกนนำรัฐบาลได้เลย
ใช่ค่ะ ขณะเดียวกันพลวัตอำนาจมันก็เปลี่ยนไป พรรคเพื่อไทยกลายเป็นฝ่ายที่ดูเหมือนจะได้เปรียบในเชิงกลยุทธ์ สามารถใช้สถานการณ์เรื่องคดีต่างๆ เนี่ย เป็นเครื่องมือต่อรอง กดดัน หรืออาจจะรอจังหวะอะไรบางอย่าง แม้จะไม่ได้เป็นรัฐบาลเองก็ตาม
ส่วนรัฐบาลเองก็พยายามแก้เกมด้วยนโยบายประชานิยมอย่างคนละครึ่ง เพื่อซื้อใจประชาชนซื้อเวลา
ถูกต้องค่ะ ก็เป็นการพยุงสถานการณ์ไปก่อน
แต่ที่น่ากังวลก็คือไอ้ความขัดแย้งการต่อรองทางการเมืองภายในเนี่ย มันทำให้รัฐบาลเองก็ดูอ่อนแอลง แล้วก็อาจจะเลี่ยงการตัดสินใจเรื่องสำคัญที่มันอ่อนไหว อย่างเรื่องเขตแดนทางทะเลกับกัมพูชาที่คุณว่าเมื่อกี้ ซึ่งเรื่องแบบนี้มันต้องการความนิ่ง ความต่อเนื่องในการเจรจาใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ความไม่แน่นอนทางการเมืองภายใน มันส่งผลกระทบโดยตรงเลยต่อความสามารถในการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับต่างประเทศ หรือเรื่องที่ต้องใช้เวลาต่อเนื่อง
ฟังดูแล้วอนาคตการเมืองไทยนี่เหมือนเดินอยู่บนเส้นด้ายจริง ๆ นะครับคำถามชวนคิดทิ้งท้ายสำหรับผู้ฟังก็คงจะเป็นว่าเมื่อดูจากความเสี่ยงทางกฎหมายที่มันหนักขนาดนี้ แล้วก็การเดินเกมของขั้วอำนาจเดิมที่ดูแยบยล อะไรจะเป็นฟางเส้นสุดท้าย หรือเป็นจุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่จะทำให้รัฐบาลชุดที่ดูเหมือนเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจนี้ต้องจบลง แล้วหลังจากนั้นประเทศไทยจะเดินไปทางไหนต่อ อันนี้คงเป็นคำถามใหญ่ที่ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ละครับ